เมื่อเร็วๆนี้ สำนักงานอาหารและสำรองธัญพืชแห่งประเทศจีน คาดการณ์ว่าอาหารในฤดูร้อนปีนี้จะมีปริมาณเก็บเกี่ยวและจำหน่ายประมาณ 100 ล้านตัน สำนักงานเปิดเผยว่าพื้นที่ทั่วประเทศจีนได้เตรียมพร้อมสำหรับฤดูการเก็บเกี่ยวและจำหน่ายแล้ว ซึ่งประกอบขึ้นด้วยข้าวสาลีรอบฤดูหนาว ข้าวนารอบแรก และเรพซีดในฤดูหนาวเป็นหลัก ปีนี้รัฐบาลจีนดำเนินนโยบายกำหนดราคาต่ำสุดสำหรับการซื้อผลผลิตในพื้นที่เพาะปลูกข้าวสาลีและข้าวนาหลักของจีน ธนาคารพัฒนาการเกษตรของจีนในฐานะธนาคารนโยบายเกษตรและชนบทแห่งชาติได้เตรียมเงินจำนวน 150,000 ล้านหยวนหรือประมาณ 705,000 ล้านบาทเพื่อการซื้อธัญพืชในช่วงฤดูร้อนจากการคาดการณ์ผลผลิตที่ดีในช่วงฤดูร้อนจะทำให้โกดังทั่วประเทศต้องดำเนินการปรับปรุงให้ทันสมัยและสร้างระบบดิจิทัลเพื่ออำนวยความสะดวกโดยสำนักงานจะพัฒนาการจัดซื้อขยายบทบาทตลาดสนับสนุนกำลังจัดซื้อและประกันให้เกษตรกรขายได้อย่างราบรื่น